สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมบอมฝอยเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ผมก็มีรองเท้าอีกคู่หนึ่งมาแนะนำครับ ก็คือ รองเท้ายี่ห้อ loy ship นะครับ ซึ่งบอกไว้ก่อนว่าเขาไม่ได้จ้างไม่ได้ให้แต่อย่างไรครับ แต่ถ้าให้ก็ดีนะครับ เพราะว่าช่องเรายังไม่มีสปอนเซอร์ นี่เป็นรองเท้าที่ผมใช้เองอีกคู่หนึ่งเหมือนเดิมครับ ราคาบอกได้เลยโคตรคุ้ม ดูดูครับ ดูเนื้อผ้าเป็นผ้าผ้ายีนเลยครับ ขาวจั๊วะยังกับ Converse Jack อะ ราคาก็ไม่แพงด้วยนะครับ ดูพื้นอาจจะดำนิดนึงนะครับ แต่บอกแล้วใส่น้ำหนักเท่า Converse เลยครับ แล้วก็โคตรนุ่มเบาสบายเหมาะกับเท้ามากครับ ที่สำคัญครับ ราคาไม่แพงแล้วก็ถูกมากครับ นี่ครับสองข้าง ซึ่งถ้าใครสนใจนะครับ สามารถสั่งซื้อได้ตามอินเทอร์เน็ตทั่วไปนะครับ แต่ผมแนะนำอยากให้ลองใช้ คือมันโอเคเลยครับ แล้วก็ราคาถูกมากเลย มันเหมาะกับสำหรับทุกอย่างครับ ไม่ว่าจะใส่ไปเรียน ใส่เดินเล่น เดินชิลก็ได้ครับ แต่มันจะเปิดนิดหน่อยก็ซักได้ไม่เป็นไรครับ ผ้านุ่มสบายข้างใน โอเคเลยครับ ครับอย่าลืมนะครับ loy ship นะครับ ยังไม่มีสปอนเซอร์นะครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ